ที่ แม้แต่แหวนที่เราใส่ที่นิ้วเราเองก็ทำให้เป็นรอย
จริงๆ ใช่เออใช่พี่ว่า ค่ะ
สังเกตว่าผมทำงานที่นี่ผมจะไม่ใส่นาฬิกาไม่ใส่แหวนเลย
อ๋อโอ้จริง
ครับ เพราะว่ามันเวลามันเป็นรอยกับชิ้นงานนิดนึงอ่ะมันก็จะขายยากคือมูลค่ามันตกลงมาเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ครับอันนี้ก็ถ้าพูดถึงของแบรนด์เนมก็คล้ายกันครับอันนี้คือของแบรนด์เนมอันนี้ก็
คือ ใช่ใช่ อ่า
low cost low cost ลงมาหน่อย
อืมค่ะก็แล้วแต่วัตถุประสงค์เนาะที่ต้องการอ่าคือแล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ใช่
กำลังของแต่ละคนกำลังซื้อเออเพราะทุกคนก็มี
กำลังซื้อใช่กำลังซื้อด้วย บางคนก็ไม่มีเวลาปั่นแต่ว่ามีกำลังซื้อ
ใช่เอออยากจะอาจจะเก็บไว้สบายใจสุขใจอะไรอย่างนั้นอืม
<laughs> ครับ ครับเหมือนเหมือนมีรถซุปเปอร์คาร์ขับคันหนึ่ง
ค่ะ อืม
คล้ายๆกัน
อ่าเดี๋ยวนะคะอันนี้เมื่อกี้ Pinarello ไปแล้วเนาะนี่คันที่สี่นี่จะเป็น
ก็เป็นแบรนด์อิตาลีเหมือนกันใช่ครับแบรนด์อิตาลีเหมือนกันเป็นรถปี
อ่า แบรนด์อิตาลีเหมือนกันอืมค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันที่เข้ามา
อ๋อจริงเหรอ
ก็ใช่ครับสังเกตได้ง่ายว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะถ้าเป็นรถปีใหม่ล่าสุดที่เข้ามามันระบบเบรกมันคล้ายๆกัน
อ๋อ ค่ะ เออ อ๋อนี่ไงใช่ไหม
คือเป็นดิสใช่ครับ
อ๋อ เป็นดิสเบรกเหมือนกัน
ใช่ครับแต่ราคาก็ยังดูดูย่อมลงมาหน่อย
แต่อันนี้ชุดเกียร์เขาใช้หนึ่งศูนย์ห้า
เอ่อคือชุดเกียร์เองก็ลองลงมาครับยังไม่ได้ให้ไฟฟ้ามา
เป็น เป็นรองลงมาใช่ไหมคะ อ๋อ
ครับตัวเฟรมเฟรม
ค่ะ
ก็เป็นคาร์บอนแล้ว
อ๋อเป็นเป็นคาร์บอนแล้วเหมือนกันอืมอืม
เป็นคาร์บอนแล้วเหมือนกัน ครับแต่ว่าเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาไม่เป็นไฟฟ้า
แต่ว่า อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะคือแต่สายมันก็แอบซ่อนอยู่นิดนึง
ก็ก็ถึงยังไม่ไม่สวยงามมากอ่า
ก็แต่เพียงแต่ว่าไม่เออ
อ่าฮะ
ยังมีค่อยๆบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
แต่ระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะเนี่ยสวย
ครับก็ก็ไม่เกินแสนโอเคพอรับได้
อ่า อืมใช่ใช่ แต่สีเขาโอ้พูดถึงมันสีเด่นนะ <laughs> ค่ะ
เป็นสี original ของเขาเลย
อ๋อหมายถึงว่า
คือแบรนด์เนี้ยก็จะยืนสีเงี้ยตั้งแต่ยุคแบบวินวินเทจยุคเป็นเฟรมเหล็กเลยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ครับพอเปลี่ยนสีแล้วรู้สึกว่ามันก็ หายากนะ
อ่ะอันนี้เขาอ่านว่าอะไรนะเดี๋ยว
เบียนชี่
เบียงชี่อ๋อ
เบียนชี่เป็นชื่อเจ้าของแบรนด์
เป็นชื่อเจ้าของแบรนด์อ๋อ
อ่า ครับเบียนชี่
ค่ะอันนั้นคือรุ่นมันไหมอ่ะชื่อรุ่น
เอ่อแอเรียครับใช่ใช่ชื่อรุ่นก็แยกจากชื่อรถ
แอเรียอ๋อ อ๋อ อ่าสังเกตนะคะก็คือ เขาเรียกว่ายังไม่มีที่ถีบหมดเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนคือโอเค ไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงก็เหมือนกันเนาะไม่มีที่
เอ่อจริงๆตัวตัวที่เป็นที่ในกลุ่มที่เป็นสปอร์ต
ที่เหยียบ เออเออ
City bike หรือว่าไฮบริดอะไรที่เราออกกำลังกายธรรมดาทั่วไปไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้เน้นเบามากไม่ได้เน้นเร็วมากอะไรเงี้ยมันก็จะแถมบันไดมาให้
ค่ะ อ๋อ
ครับก็คือในกลุ่มที่เป็น ไฮบริด
อ๋อ
Mountain Bike อะไรเงี้ย
อ๋อไฮบริด Mountain Bike
ครับ
แล้วอย่างอ่าเบนชี่อย่างเงี้ยคือสีโอเคมามาสีนี้แต่อยากได้สีอื่นมีไหมอ่ะ
ครับ
สมมติ
เอ่
<laughs> ค่ะ
อแล้วแต่ปีครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วแต่ปีบางทีบางปีเขาก็จะมีสีขาว
ค่ะ
ลงเข้ามา
อ๋อ แต่จริงๆหลักๆคือสีนี้เนาะ
สีนี้ครับ
เป็นหลักอืมไม่น่าล่ะบางทีปั่นก็ ไปปั่นที่เขาเรียกสกายเลนเนาะก็จะเห็นสีนี้เยอะเลยเออเป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง
เป็นสีนี้ใช่สีนี้ก็
ค่ะ อ่าแล้วจริงๆชายกับหญิงมันต่างกันไหม
เอ่อหลังๆเนี่ยผู้หญิงหันมาปั่นเสือหมอบกันมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้ข้อ ข้อเสียของคนตัวเล็กนี่ว่า
อ๋อ
คือหา size frame ยาก
<chuckles> ตัวเล็ ก อืมขนาดของเฟรมอืม
งั้นพอใช่อยากปั่นมากแต่ว่าเฟรมมันมันค่อนข้างจะดูองศาใหญ่นิดนึง
ค่ะ แล้วอย่าง
อันนี้มันก็จะมีองศาผู้หญิงพิเศษขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
ครับที่ที่ผู้หญิงตัวเล็กหน่อยนะ
ค่ะ อืมอืม
ก็ออกออกแบบมาเป็นองศาผู้หญิงให้ให้ขี่ง่าย
หมายถึงว่ายี่ห้อหรือว่าเป็นที่รุ่น
เอ่อหลายๆยี่ห้อครับหลายๆยี่ห้อจะเริ่มเริ่มเผื่อแบบไซส์ผู้หญิงแต่ทางแบรนด์แบรนด์ก็ไม่ได้ไม่ได้เน้นโซนผู้หญิงไซส์เอเชียจะเป็นฝั่งยุโรปที่ช่วงขายาว
อ๋อหลายๆยี่ห้อ อืม เขาจะขายาวใช่ไหมเออ
ใช่ว่าเราสังเกตว่าพวกเขาจะขายาว
นั่นน่ะสิแล้วทีนี้พอเราคนเอเชียเนาะ
เอเชียขาสั้น
มันก็จะต้อง <laughs> ขาสั้นกว่า
ครับคือบางทีว่าผู้หญิงผู้ชายก็บางคนก็ ตัวเล็ก
ผู้ชายก็ขาไม่ได้ยาวเท่านะเออ
อ่าบางคนตัวเล็กขาสั้นตัวยาวขาสั้นก็มี
ใช่ใช่ อย่างนี้การเลือกมันก็ต้องไม่เหมือน
ก็ต้องเลือกไซส์แล้วก็มา fitting อีกทีหนึง
ก็อืม อ่าคำว่า fitting หมายถึงว่ามา
หมายถึงว่าพอเราเลือกจักรยานไซส์จักรยานได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาจัดระเบียบร่างกายเราอะ
ค่ะ
ให้มันพอดีกับองศากับรถอีกครับอันนั้นคือรายละเอียดในการ fitting
อ่า หมายถึงว่าเรามาปรับที่รถใช่ไหม
ปรับรถกับคน
กับคนด้วยอ่า
ใช่ อันนั้นรายละเอียด fitting
อ๋อ
เราจะได้ไปด้วยอยู่ด้วยกันนานๆคือ
<chuckles> คือจะได้เหมือนกับว่าเป็น
คือเวลาเราปีขี่ใช่ครับพอเราปั่นอยู่กับรถนานๆนะฮะ
ตัวเราอ่า ค่ะ
ถ้ามันมันมันผิดไซส์อะฮะ
อืม
มันจะเริ่มแสดงอาการออก
หมายถึงมันจะ
มันจะปวดมันจะเมื่อยมันขี่ไม่สบายแต่ถ้าเราแบบปรับแป๊บๆพอละเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้สึก
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อถ้าพับแป๊บเดียวไม่ค่อยรู้สึกแต่ถ้าเขาปั่นต่อเนื่องเขาจะรู้สึกใช่ไหมคะ
ไม่ค่อย อ่าสังเกตว่ารถพวกนี้จะปั่นกันเป็นแบบสิบยี่สิบกิโลมากกว่าถึงร้อยกิโล
อ๋ออืม
ครับ
แล้วอย่างคันนี้เดี๋ยวนะอ่ะ
อ่า
มันมีอะไรนะเขาเรียกว่าไอ้ตรงเนี้ยที่แขนมันอะ
อ๋อตัวขยับเข้ามาไหมฮะ
อ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกค่ะค่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
ขยับเข้ามาตัวนี้มันก็เป็นกลุ่มเสือหมอบที่อยู่ในกลุ่มที่เป็น aero aero หมายถึงว่าต้องการความ stiff ความนิ่งมันจะพุ่งฮะก็คือตอบโจทย์ในเรื่องความเร็วในเรื่องทางเรียบ งั้นรถพวกนี้มันเป็นเรียกไตรรถไตรกีฬา
อืม รถไตรกีฬา
ใช่
อ่าแต่จริงๆแล้วอย่างอย่างเมื่อกี้ Pinarello เรามาเป็นไตรได้ไหมอ่ะ
อ่าฮะ ไตรได้ครับ
จริงๆมันได้หมดใช่ไหม
ได้หมดแต่ว่ามันมันอาจจะไม่แบบตอบสนองหมายถึงว่าความพุ่งความเร็วอาจจะสู้พวกรถที่เป็นรถองศานี้ไม่ได้
อ้าวเหรออ๋อนี่มันก็แยกประเภทไปอีกเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
แยกแยกองศารถ
แยกองศารถอีกเหรอ
ใช่
ก็คือเขาทำมาโดยเฉพาะเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
สังเกตว่าล้อข้างหลังมันจะสั้นเข้ามาชิดชิด
อ๋อดูไม่ออกเลย <laughs> อ๋อดูไม่ออกอ่ะ
นะฮะ ดูจากเฟรมก็ได้ครับท่อท่อจากท่อตั้งตรงๆเนี่ยมันก็พยายามที่จะหลบ
เหรอ
ให้ล้อข้างหลังเข้ามา แล้วก็ท่อ
อ๋อหมายถึงตรงตรงโค้งข้างหลังนั่นใช่ไหมหรือเปล่า
ตรง ใช่ส่วนนี้ฮะ
อ่าที่มันมันจะมีความเหมือนเขาเว้าเข้ามานิดนึง
ใช่ครับอ่าอ่าครับส่วน swing arm หลังจะเข้ามาครับสั้นเข้ามา
อ๋อ อ๋อเหรอคะอันนี้คือความต่าง
แล้วก็ท่อ ท่อบนจะจะตรง
ท่อ ท่อตัดข้างบนใช่ไหมคะ
จะตรงจะไม่ slope ละ
อ๋อคือเฟรมข้างบนตรงเนี้ยที่เหมือนที่เราคร่อมอ่ะมันจะตรงใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ อันอย่างนี้คือมีไตรกีฬากี่คันคะถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าดู
ใกล้นะครับก็ก็มีตัวนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงโน้น บี เอ็ม ซี ตัวที่ดำสติกเกอร์แถบเหลืองๆใช่แต่ว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ให้ตัว
บี เอ็ม ซี เนี่ยเหรอคะ ดู
ยังไม่ให้ aero bar มา
อ๋อ aero bar หมายถึงว่าตัวที่แขนวางแขนพักแขน
คือไม่ได้แถมมาไอตัวพักแขน ใช่ใช่
เอาแล้วอย่างนี้ดูดูไม่ออกเลยอ่ะมันดูตรงไหนอ่ะ
ดูไม่ออกต้องดูองศารถครับ
อ๋อเหรอคือพี่จะรู้รู้เพราะโอเคพี่อยู่ที่นี่เนาะ
ครับ <laughs> ใช่ใช่
พี่เป็นคนดูจะรู้แต่ว่าอย่างเราเราก็นึกว่ามันก็
ใช่
ก็เหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อ
ครับ
อ๋อ บี เอ็ม ซี เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไตคันนั้นเป็นใจแอน
ใจแอนไม่เข้าเป็นใจแอน
อ๋อใจแอนนี่ของของนำเข้าจากที่ไหนอะคะ
ก็เป็น ก็ไม่รู้น่าส่วนใหญ่จะนำเข้าจากไต้หวัน
อ๋อใจแอนนี่ของไต้หวันโอ้แต่มีหลายคันเหมือนกันเนาะ
ใช่ ก็เราพยายามมีหลากหลายยี่ห้อ
เออ แต่โทนออกจะเป็นโทนสีเทาดำเทาดำหมดปะ
ก็หลังๆคือเหมือนว่าลูกลูกค้าเองจะไม่ไม่ชอบไอ้สีที่มันตัดเยอะๆใช่มองเป็นสีพื้นๆเรียบๆอ่า
หลังๆเออ ฉูดฉาดอะไรเนี่ยเหรอคะ อ๋อ
ก็อาจจะเป็นดำ
ค่ะ
หรือว่าขาวไปเลยฮะตัดสติกเกอร์ที่เป็นสีอื่นนิดหน่อย
ดำขาวอืม มันเป็นเทรนด์ของ ของอะไรนะเขาเรียกว่า
มันม
รุ่นแต่ละช่วงเหรอเออ
ี มัน ผมคิดว่าน่าจะเป็น ความความชอบแต่ละคนคือ
อ๋อ
อย่างพวก อ่าประเทศที่เขาออกเป็นแบบแฟชั่นอย่างญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบสีสัน
ค่ะ อืม
ครับแต่ว่าบ้านเราเองก็จะชอบแบบโทนเรียบๆใช่ใช่
อืม ขรึม ขรึมขรึมเรียบๆอ๋อ อ๋อนี่มันก็จะเป็น เป็นดิสเลย์เหมือนกัน
ใช่ใช่ ก็อีกค่ายหนึ่งก็ พยายามดีไซน์ให้แตกต่าง
ค่ะ
ครับ แต่ว่าตัว อะไหล่ตัวอุปกรณ์เองก็จะอยู่ในกลุ่มคล้ายๆกัน
อ๋ออันนี้มันอยู่ที่ความชอบเลยเนาะกับ
อ่าใช่ครับความชอบงั้นแต่พวกนี้จะทำมาประมาณสักสองสามสี
อืม
ครับ จะไม่ไม่ทำ
ถือว่าเยอะอยู่นะคะเนี่ยหมายถึงว่ามันก็เยอะสำหรับจักรยานนี่โอเราจะเลือกคันไหนดีอะไรเงี้ยเนาะก็
ครับ ใช่ใช่
เยอะมาก
อยู่ที่มุมมองของลูกค้า
ค่ะ พูดถึงร้านมาเก้าปีนี่ก็นานอยู่เนาะ สำหรับจักรยาน <chuckles>
นานครับ
แล้วปกติลูกค้ามาซื้อกันเนี่ยเขาเขานิยมแบบไหนยังไงอะคะ
อืมจริงๆมีหลายกลุ่มนะเราต้องแบ่งเป็นกลุ่มครับ
เหรอ เออ
จะกลุ่มบางคนมาในก็จะอยู่ในถ้าถามว่าตอบโจทย์ในกลุ่มไหนก็บอกว่าถ้ากลุ่มที่ออกกำลังกายใน
ค่ะ
ในสวนอะไรเงี้ยในหมู่บ้านในสวนสาธารณะเนี่ยเขาก็จะมองรถที่แบบว่าขี่ง่ายๆสบายๆราคาไม่ต้องแพงมาก
อืม อืม
แต่ถ้าคนที่เขาชอบแบบว่าขี่ออก อ่าปั่นเร็วๆปั่นไกลๆเนี่ยเขาก็จะมองรถที่เบาแล้วก็ตอบตอบโจทย์ในกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
racing ก็คือพวกเสือหมอบ
อ๋อ
ครับแล้วในกลุ่มที่ชอบขี่ลุยๆ
ค่ะ
ชอบชอบลุยป่าชอบลุยโคลนอย่างเงี้ยเขาก็จะดูเสือภูเขา
อืมค่ะ อ๋อที่ลุยๆหน่อย
ใช่ใช่แล้วในกลุ่มลูกค้าเองก็จะมีหลายกลุ่มเพราะว่าจักรยานก็มี
คือทั้งเสือหมอบก็จะมีหลายหลายรุ่นหลายแบบ
อ่าหมอบก็คือในกลุ่มที่ชอบ racing เลยอ่าอารมณ์ racing ชอบเร็วๆชอบเบาๆชอบไกลๆ
ถึงที่ชอบ Racing เลยอืม
ครับส่วนในกลุ่มที่เป็น sport city sport city มันว่าเอาเราออกกำลังกายในสวนอะไรเงี้ยก็จะมองเป็นไฮบริดหรือว่ามอง
ค่ะ อืม
mountain bike ก็ได้ยางใหญ่ๆนุ่มๆฮะหรือว่ารถพับอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ <chuckles> เยอะเนาะพูดถึงก็มีรายละเอียดเยอะ
ใช่ใช่ครับ